สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่ เมืองทองธานีนะครับ วันนี้บรรยากาศรถบัสอาจจะเยอะหน่อยนะครับ วันนี้ เป็นงานของ อ่าบริษัทขายตรงนะครับ วันนี้ เช่ารถบัสทั่วทั่ว ทุกจังหวัดในประเทศไทยเลยก็ว่าได้นะครับ หลากหลายครับวันนี้หลายหลายทีมงานนะครับ มากันเยอะแยะเลย มองจนแบบ ไกลสุดหูลูกตาเลยนะครับ อันนี้เป็นทีมงานของเรานะครับที่มาจากกาฬสินธุ์นะครับผม ของพิมพ์ประภาทัวร์นะครับ มาสองบัส แล้วต่อด้วยทีมงานพระเอกเมืองสกลนะครับสีน้ำเงินนี่ครับไอ้ นะครับติดกับรถกระบะผมนี้แหละครับ คันนี้เป็นของ บัสเขาวงนะครับ ทีมงานบัสไทยแลนด์อีกหนึ่งบัสนะครับ อันนี้เป็นจันลองรถจากกรุงเทพครับ ติดต่อเช่ารถบัสได้นะครับกับทีมงานบัสไทยแลนด์นะครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หนึ่ง หก ศูนย์ หก เก้า ห้า นะครับ ทีมงานจากเมืองอุดรก็มานะครับผม นี่เป็นคันนี้เป็นทีมงานจากเมืองอุดรธานี สราวุธทัวร์นะครับผม เห็นไกลๆนู่นอีกคันหนึ่งครับเป็นทีมงานของบัสไทยแลนด์เหมือนกันนะครับมาจากเมืองชัยภูมิครับ แสวงชัยทัวร์ ตอนนี้กำลัง เช็ดรถกันอยู่นะครับ เดี๋ยวให้แอดมิน เราสอบถามดูนะครับผมว่าเป็นยังไงบ้าง
ไปไป อย่าไปอย่าไป เนี่ยไอ้แล้วนั่งอยู่สิ เอาโบกมือเนี่ยโบกมือเนี่ย อืมอ่า พูดฟ้าเราแก่แล้ว เข้านี้นี่นี่มือดูมือ โอ้ โบราณกันเลย ไปหารถเรา
สวัสดีค่ะ บัสไทยแลนด์นะคะ วันนี้มานำเสนอบัสสวยๆ ได้ชม เยอะเลยค่ะวันนี้ แถวเรียงรายเรียงรายเลย สีเหลืองนี่สิริชัยทัวร์นะคะ สวยมากเลย
อันนี้เป็นของธนวิทย์ทัวร์นะนี่ ก็ส่วนมากอ่าป้าป๋าพี่ๆเขาก็จะอยู่กันตามอัธยาศัยนะครับเพราะอากาศว่าค่อนข้างจะร้อนครับวันนั้นนะครับ ก็มากันหลายบัสมากนะครับของธนวิทย์นี่ อ่ามีทั้งชั้นเดียวแล้วก็มินิบัสนะครับ รถบัสขนาดเล็ก
วันนี้บัสไทยแลนด์มาอยู่ที่เมืองทองธานีนะคะ
อ่าพาชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่ารถบัสค่อนข้างจะเยอะมาก ข้างๆกับซันรองนี่ก็จะเป็นทีมงานของบัสไทยแลนด์นะครับผม มากันทั้งหมด หกบัสนะครับผมมาจากกาฬสินธุ์แล้วก็สกลนครนะครับ วันนี้เป็นงานขายตรงนะครับผม มาทุกจังหวัดก็ว่าได้นะครับในประเทศไทย
สีนี้สดใสค่ะ นี่สีมาทัวร์
พิมพ์ประภาทัวร์นะครับผมมาจากกาฬสินธุ์เหมือนกันนะครับผม สองบ้านนะครับจอดคู่กันนี่ครับผม
สีส้มนี่ก็สวยค่ะ สีแป๊ดเลย
ออกจากนี้ไปนะครับก็ต้องไปพักโรงแรมที่แถวศรีนครินทร์นะครับผมตรงข้ามกับซีคอนสแควร์นะครับผม ก็จะแยกกันไปพักตามแต่ ละโรงแรมนะครับเพราะพักโรงแรมเดียวไม่ได้นะครับ ซุปตาบ้านแพ้ว นี้ซุปตาบ้านแพ้ว นี่ทีมงานมาจากชัยภูมินะผม แสวงชัยทัวร์แล้วก็จะเป็นของอ่า ทีมงานมาจากโคราชนะครับผม นำชัยทัวร์ ติ๊กนะครับ ป่าติ๊กนำชัยทัวร์ ฝั่งนี้เป็นของป่าติ๊กน้ำส้มนะครับผม บัสเมืองย่าโมมีงานมีการอย่าลืมเรียกใช้นะครับผม ติดต่อที่บัสไทยแลนด์ก็ได้ครับผม ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หนึ่ง หก ศูนย์ หก เก้า ห้า นะครับ เป็นสันรองน่าจะมาจากกรุงเทพของธนวิทย์ คู่กับธนวิทย์ทัวร์ พาชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับพอดีเราไม่ได้ตัดต่อนะครับเราถ่ายแบบตรงๆไปเลยแบบบ้านๆเนาะ ขออภัยด้วยนะครับพอดีเราก็แอดมินเราพูดไม่ค่อยเก่งนะครับ วันนี้อากาศร้อนนะครับผมพอดี คือทุกคนพี่ๆคนขับก็อยู่ในรถไม่ได้เนาะ สตาร์ทเครื่องเปิดแอร์ก็ไม่ได้ครับรอเจ้าหน้าที่ รักษาความปลอดภัยเขาไม่ให้ติดนะครับเขาเดินมาบอกนะครับ อดใจนิดหนึ่งเนาะ เสร็จก็น่าจะประมาณสี่ทุ่มห้าทุ่มนะครับจะได้กลับ ออกจากนี่ไปก็คงจะแยกกันไปพักที่ต่างๆนะครับแต่ทีมงานเราพักที่ โรงแรมแถวศรีนครินทร์ตรงข้ามซีคอนนะครับ อันนี้ก็ไปพักที่ศรีนครินทร์ด้วยกันนะครับ ทีมงานมาจากชัยภูมิ พรุ่งนี้เช้าก็ แยกย้ายกันไปครับบางคันก็จะไประยองบางคันก็ไปสัตหีบ บางทีมงานก็จะไป แถวบางแสนเนาะอย่างทีมงานเรานี่ก็จะไปที่มหาชัย พาลูกค้าไปแวะซื้อของฝากที่มหาชัยแล้วก็ตีรถกลับเลยครับก็ กลับไปส่งที่กาฬสินธุ์กับสกลแล้วครับทีมงานเรา ส่วนทีมงานไหนบ้านเขาอยู่ใกล้เขาก็อาจจะกลับช้าหน่อย แต่ของเราอยู่ที่สกลนครกับกาฬสินธุ์แล้วก็ชัยภูมิต้องรีบกลับครับ เพราะพรุ่งนี้เช้าก็ต้องอ่ารับงานกันต่อ ไม่ใช่ครับคือ เมื่อลืนเมื่อลืนครับกลับไปมีงานต่อ ส่งลูกค้าเสร็จก็ประมาณตีสี่ตีห้าครับเจ็ดโมงเช้าก็รับลูกค้าไปเที่ยวที่ อ่าเมืองเลยต่อเลยครับ พาเดินชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ นี่แหละครับตามอัธยาศัยของอ่าพี่ๆเขาอากาศร้อนมากครับวันนี้ที่เมืองทอง มีวันนี้ไม่ค่อยมีแดด ท้องฟ้าค่อนข้างจะครึ้มหน่อย ไปฝากของทีมงานบัสไทยแลนด์ไว้ด้วยนะครับผมเป็นน้องใหม่นะครับ ติดต่อเช่าเหมารถก็ได้ที่เบอร์ศูนย์แปดหนึ่ง เอ่อศูนย์แปดหนึ่งเก้า ขออภัยด้วยครับพอดีจำเบอร์โทรไม่ได้ศูนย์เก้าหนึ่งแปดหนึ่งหกศูนย์หกเก้าห้านะครับผม เป็นเบอร์ของหัวหน้าของทีมงานบัสไทยแลนด์นะครับติดต่อเช่าเหมารถได้เลยนะครับ คุณอาทิตย์ครับ มีการมีงานอย่าลืมเรียกใช้ทีมงานเรานะครับ โอเคครับวันนี้เราก็ คงพาชมบรรยากาศได้เท่านี้นะครับเนาะ เพราะว่ารถเยอะมากก็ไม่รู้ว่าจะถ่ายคันไหนเป็นคันไหนนะครับเนาะ รถค่อนข้างจะเยอะจริงๆ บัสไทยแลนด์ กล่าวคำว่าสวัสดีนะครับผมขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ รับชมเรานะครับผม ยังไงก็ช่วยกดติดตามน้องใหม่ด้วยนะครับผมของบัสไทยแลนด์นะครับผม สวัสดีครับ